ค่ะเรื่องราวของการเสริมให้บ้านเราเนี่ยนะคะเป็นบ้านอัจฉริยะค่ะเราต้องมีเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะคะที่ไวแล้วก็รวดเร็วนะคะช่วยทำให้การทำงานต่างๆมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะล่าสุดค่ะ True Gigatex Pro Life นะคะอินเทอร์เน็ตตัวโปรที่ตอบโจทย์บ้านอัจฉริยะ True Online เปิดตัวแคมเปญใหม่กับ True Gigatex Pro Life ค่ะอินเทอร์เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งที่ครบกว่าคุ้มกว่าแรงกว่าทุกกระแสในไทยนะคะจะมาเติมเต็มไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในบ้านของคุณผู้ชมให้โปรสุดได้ทุกเรื่องภายในบ้านค่ะถือเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับตลาดบรอดแบนด์ในประเทศไทยพร้อมเปลี่ยนบ้านของคุณผู้ชมให้เป็นบ้านอัจฉริยะได้ง่ายๆด้วยความโปร 5 เรื่องค่ะ 1 คือ True Gigabit นะคะ Pro Speed โปรสุดทุกเรื่องความเร็วด้วยโมเด็ม 6 เสาที่ดีที่สุดรับสัญญาณได้เร็วแรงเสถียรไม่มีสะดุดและ Mesh Router Pro Wi-Fi 6 ตัวช่วยกระจายสัญญาณให้ครอบคลุมทั่วบ้านค่ะ 2 นะคะ True Gigatex Flexi Pro โปรสุดทุกไลฟ์สไตล์บริการให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนความเร็วอินเทอร์เน็ตบ้านให้ตรงตามไลฟ์สไตล์ได้ดั่งใจค่ะ โปรที่ 3 นะคะบริการ True Gigatex Tech Pro โปรสุดทุกเรื่องการให้บริการดูแลครบทุกด้านระดับโปรรวดเร็วทันใจแก้ปัญหาฉับไวใน 24 ชั่วโมง 4 ค่ะเป็นโปรคอนเทนต์โปรสุดทุกเรื่องคอนเทนต์กับกล่องทีวีอัจฉริยะ True ID TV ที่มาพร้อมกับคอนเทนต์และกีฬาดังระดับโลก และโปรที่ 5 นะคะเป็นโปร Home Tech ค่ะโปรสุดทุกเรื่องบ้านอัจฉริยะเปลี่ยนบ้านคุณผู้ชมให้ล้ำกว่าโปรกว่าด้วย IoT Smart Home จาก True Living Tech ที่ช่วยเปลี่ยนบ้านคุณให้เป็นบ้านอัจฉริยะได้ง่ายๆค่ะ